ที่จังหวัดลพบุรีครับ ดอกกัลปพฤกษ์บานสะพรั่งเลยครับผลิบานสองฝั่งถนนสาย 2 บ้านถ้ำบ่อทอง ในพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับ นี่ก็คือภาพความสวยงามนะครับของดอกกัลปพฤกษ์ที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งครับ สวยงามเต็มต้นริมสองฝั่งถนน ความยาวร่วม 2-3 กิโลเมตร อวดโฉมให้ผู้ใช้รถใช้ถนนครับที่ขับผ่านไป และนักท่องเที่ยวจากใกล้ไกลได้มาสัมผัส ซึ่งมีนักท่องเที่ยวนะครับจอดรถเก็บภาพความประทับใจเป็นที่ระลึกกันอย่างคับคั่งเลย ที่บริเวณถนนเส้นวัดถ้ำบ่อทองตำบลช่องสาลิกาอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับ โดยดร.พันลบภัทรบดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาลิกาเล่าว่า ต้นกัลปพฤกษ์เนี่ยจะออกดอกทุกปีครับในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงช่วงปลายเดือนมีนาคม แล้วดอกก็จะร่วงโรยไป ซึ่งขณะนี้ดอกนั้นเริ่มออกเป็นสีขาวแล้ว ซึ่งถ้าหากจะมาเที่ยวชมความสวยงามของถนนเส้นนี้ ดอกจะเป็นสีชมพูสวยที่สุดครับในช่วงต้นเดือนมีนาคม จึงขอเชิญชวนให้มาร่วมกันชมความงดงามก่อนดอกจะร่วงโรยสำหรับช่วงเวลาที่ถ่ายรูปสวยที่สุดนะครับก็คือช่วงเช้าครับตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปจนถึง 9 โมงเช้าและในช่วงเย็นก็ตั้งแต่ 4 โมงครึ่งเป็นต้นไปนั่นเองครับ ซึ่งทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกา ขอเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบในธรรมชาติครับและความสวยงามของดอกไม้ มาเก็บภาพความสวยงามของดอกกัลปพฤกษ์กันได้ ก่อนที่จะร่วงโรยในช่วงปลายเดือนนี้ และนอกจากจะได้สัมผัสดอกไม้ที่มีความสวยงามแล้วครับ ที่นี่ก็ยังมีชาวบ้านที่เปิดร้านให้เช่าชุด ทั้งชุดญี่ปุ่น เกาหลี รวมถึงชาติอื่นๆไว้ให้นักท่องเที่ยวนั้นได้เปลี่ยนชุดมาถ่ายภาพกับดอกไม้อีกด้วยล่ะครับ